เพชรสีชมพู อัญมณีที่ชาวโลกยกให้เป็นเพชรที่แพงที่สุดในโลก เป็นที่อันทราบดีว่าเพชรเป็นอัญมณีราคาแพงที่ใครก็ต่างๆหมายปอง ทั้งนี้เพชรก็มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนประมาณค่าไม่ได้เลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ก็มีเพชรอยู่ประเภทหนึ่งที่มีราคาสูงที่สุดในโลก ซึ่งได้ผ่านการประมูลเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2561 เพชรชนิดนี้มีชื่อว่าเพชรสีชมพู บริษัทจัดการประมูลนามว่าคิตตี้ได้จัดประมูลเพชรสีชมพูนี้ขึ้น ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยใช้นำเสนอว่าเพชรสีชมพูนี้มีขนาดใหญ่ถึง 19 กะรัต เพชรมีเกรดพรีเมียมสูงมาก หรือสีชมพูล้วนทั้งเม็ด ซึ่งไม่มีสีอื่นปนแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ทั้งนี้มีอัตราเกิดขึ้นกับเพชรได้เพียง 1 ต่อ 100,000 เม็ดเท่านั้น และด้วยความที่มันใหญ่ถึง 19 กะรัต แน่นอนว่าราคามันต้องพุ่งจนคุณตกใจอย่างแน่นอน